โอ้ย โอ้ ยบุญเอ้ย ลาบุญไผมันเคยทำต่างพลานำสิคำสอง โอ้ย หนอ อานิสงส์ไผทำคงสิได้แก่ทานบุญสิคำ บ่ห่างไกลไหลท้อง โอ้ยน้อง อันนี้ว่าวันวันองค์พระเวทตกตะลึงก่อนเด้อได้คำนึงผลทานบอนพระมนาตานมาขอท่านสองหน่อยจงใจลอยองค์ใจลอยตกกะมาเลยเราหาบอนแก่ที่จาตานทอทานพามข้าบ่อยากลมขามยามแม่เขาหนีมาที่เดินพงไพ่แม่มันบ่ทันหนูหนูนางเป็นคนเลี้ยงสองลากว่าลาอ่อนองค์พระเวสสันดร สังสิหาบนแก่เอาไว้ก็บ่ฟังหากว่าขืนล่อถามาที่นางมาหอดบ่อยท้านยอดน้อยขีนขอพ่อพระองค์ผู้เป็นองค์เจ้าสิวาสันใดบ่เก่งกว่าผลทานของพระองค์เสียมเสียสูญสิ้นเป็นลาขินมองเศร้าโสมมอันดำด่างดอกเลือทางกนาแลนลีสลีเจ้าได้แลนวนมาบัดนี้ถ้าอย่างนั้นองค์พระเวสเจนไทยย่านมันเสียมเสียซ่านเพราะผลท่านกำลังใส่ไฟฟันวันมือคือเล่าขอเล่าต้องให้ตามใจท่านท่านสู้อย่างทางเอิ้นสั่งลูกน้อย จอมซอยพอมาพอได้ท่านสองลาจะเสียใจให้พอคำเอ้ยพอได้ย่อยตดน้ำพามเท่าในแก่ไปพามกว่าคือไม่เท่าวันมาพันผูกสาลีนบจอกอสาลีนบจอกอขอไว้ก็บ่ฟังทั้งกันหาก็เลยให้ขอน้ำเจ้าพอพอนะ เอ้ย ขอให้แม่ผู้ข้ามาแล้ว จังคอยทาน โอ้ยจงคอยทาน เด้อ อันนี้พ่อได้กินหวานสมนมเนยอ่อนแอวก่อนแล้วพอจึงย่อยกแก้วให้บ่ว่าหยังผ้ามะนายปังปังกระสากแก่ทั้งดึงมือหนึ่งถือเที่ยวเหี่ยวฟดฟาดตีทวีสอนทั้งบังอ่อนโอ้ยขอไว้พามจังไรนั่นตีนำเว้นเลยกำเท่าสลีแล่นตอนกันหาไว้กะบ่ฟังอานิจังวัดตะวันทนแสนกันพระจอมทันมองลูกเห็นความตีแจมเจ้าหลุดใจเศร้าโศกสันนั่งกันหาแห่งกันแหลกำพามตีแม่มาที่นางเอ๋ ยแม่ว่าที่นางเอ๋ยอยู่ใส่นอเจ้าสั่งว่ามาเอาหน่อยพ่อยนินอ่อนสองอ่อนเน่นอแม่สังป่าลูกไปแม่สังไล่ลูกทิ่มกลางกองในทองลำป่าลูกซ้ำผ้ามันยองพอปั่นตายกลายเป็นแผลน้องนุ่มเลือดแดงไหลล่าสั่งว่ามาเอาหน่อยกันหาพ่อยลูกของแม่แน่นอทั้งกันหาแห่งยานมันแย่ม พันนำลงกำเอ๋ยโอ้ยกำตอง ว่าบ่เป็นกำเวร โอ้ ยน้อง อันนี้เบื้องหลังขดคงนงพามหลังกงยามเดินมาบัดนี้ข้างมันเนินผู้ยานลากดึงทะยานเต็นพามาหน้าเลยกลมเสส่วนก้นกี่ทางมาบัดนี้สองก็แก่มัดได้ก็เลยเวียงรถตาขึ้นพากันเบือนลงน้ำในบัวลีสอนพามก็ลุกขึ้นได้ก็เลยฟ้าวก็แล่นตามมาถึงกามอาสมทองแก้วกูมันจึงถามไต่เต่าขามถ่อทอนิสัยบาดนี้ได้บ่หูหอมทางธรรมมันเลยหาคำผิดใส่พงว่าท่านแล้วสีมาอำพังไว้กลัวพ้นทานท่านสิเสียมสานอขั้นพระองค์เอ้ยขั้นพระองค์บ่ฮู้สิเป็นใด บ่อนจังได้กามเว โอ้โอ้โอ้ โอ้ยน้อง โอ้ย โอ้ย โอ้ ยอย่าหวานลม อย่าข่มลิ้นสับปะเป็นปีนไปสาเด้อน้อง ปากกับใจอย่าปอกปีนลวงลิ้นหนดเมื่อตายเฮารักษาสัมไปมันจึงหายสัมโทษโปรดควรจำจีไว้ คำแก้ว นั่นเพิ่นสอนสายเอ้ย สายฟาง ลั่นเป็นของ โอ้ ไอ้ น้อง อันนี้ฟังเอาเด้อ ลาเพิ่นว่ากุลสติเสือหญิงงามทั้งโลกพอเอ้ยจงให้คิดที่ถ่วนสมควรแล้วจึงคอยจ้าอย่าเป็นหญิงโซซาสอบเที่ยวกลางคืนพอเด้อถ้าไปฝืนของธรรมสัวสามน้ำสาจงรักษาไว้ประเพณีจารีตเหตุของธรรมคำพระเจ้าสอนไว้ในใส่ใจให้รู้จักมักได้ตื่นก่อนนอนดึกพอเด้ออย่าเป็นยิ่งจีเลเที่ยวเฮน้ำบ้านรู้จักการทูล่างเฮือนซ่านบ้านอยู่เวลาไปนั่นมีหมู่เวลาอยู่นั่นมีฝูงอย่าไปขึ้นเฮือนสูงอย่าไปลงเฮือนต่ำอย่าไปสัมมาความพอเด้อเฮาเป็นยิ่งควรรักษาไว้เลือนสามเลือน้ำสี่จังสิเป็นยิ่งดีตามมิตรของผู้เฒ่าสอนไว้นั่นเจียวหนึ่งให้ตื่นแต่เช้าก่อนไก่ไว้เปียวตาเหลียวหาข้านคู่แองกินอย่าเขินแหงเศร้าหรือแรงดูบางปุ่นผู้มากบุรีสิ่งบ่มีนางหาสอกคนสิมาไว้นี่ใส่เต็มอย่าได้เขินขัดแหงแรงปอดูได้แรงง่ายตกแต่งปุ่นประสงค์ไว้ส่วนน้ำใจคือไฟใส่งามงามใส่งามงามเจ้าคือแวน มีแฟนแฟนหรือพี่น้อง มาเยี่ยมเจ้ายองยามคนงาม อันนี้แล้วจัดข้าวน้ำจีบหมากพันผู้พอเด้อน้ำสิกาเต็มขันบุรีมวนมาพร้อมก่อนสิพาที่ต้านขอขมาลาโทษจังขอยิ้มน้อยน้อยจังขอยิ้มน้อยน้อยจ่าตานในก้าวทำมีข้าวน้ำต้อนรับปลาใสเวลาไปย้ำมาหมอบคานทั้งกลมจังสิสมยิ่งแท้คุณสติเอ็นควรคาอย่าเป็นยิ่งปากกาสิเป็นเพื่อนหมู่ผู้ชายเวลายับยังใหญ่คือดังโหงเหินอย่าไปเทินถึงหลัวสินังเฟื่อนขืนดื้อคือเวลาไปนั่นยามไปคือหมู่อยู่จังเพิ่นอย่าไปกินจังเพิ่นพอเด้อเจ้าอย่ากินดึงเผาเดือนหาในก่อนฝนใจซาซาสิได้พาดวงงามโมโหนี่สิพาตัวตกต่ำคำเอ้ยเจ้าจำใจไว้คำแจวพ่อแม่สอนอย่าสิเป็นยิ่งงอนเลือนของสองสันวันศีลอย่าได้ละวันพระอย่าได้ไลให้จะหาดวงไม้เทียนทวงหรือทูบกลมกระบายสามแจวนอพุทโธยามเห็นสังโฆเจ้าภิกษุสงฆ์เดินผ่านโอ้นอวันทนังคุกเข่าน้อง สาเด้อน้อง บุญสิคำส่งพระนางสายเอ๋ย โอ้ สายฟาง ลั่นเป็นของบุญน้องส่งพระนาง โอ้ ยน้อง โอ้ย โอ้น้อง ลมเอ้ย ลาเพิ่นว่าลมหลายกลายเป็นแรงฝนตกแห้งเป็นบางบอนบุญบังไฟยาโสธรทุกทุกปีฝนตกบ่ได้เฮ็ดนามันคือฟ้านี่ลั่นเต็งพวกดนตรีเสียงบรรเลงคนของยายลบฝนปั่นแมงเมาของโบราณรุ่นเก่าๆบ้านตัดท้องกองเขาน้อย ทำนายไว้เอง อย่าลวงเกินอย่าลวงเกิน โอ้ย ไอ้น้อง อันนี้ฟังเอาเด้อปุริสุเสือยิงซ้ายทั้งโลกเขาเอ้ยเจ้าจงคิดถี่ถ้วนสมควรแล้วจึงคอยทำ อย่าได้คิดลงลำเห็นง่ายมามึงพอเด้อไผบ่ถือคำสอนบอนพระองค์วางไว้ผลจันไลกำไผ่ซอยสิค่อยตามนี่น้ำสู่เทพพระเจ้าท่านลูกกำไว้สิไลทันคนคือกันอย่าปองล่างหาทางสิเส้นแวงหัวคิดแรงแข็งไฟสายระวังฟ้าแรงกะบานมาบัดนี้ยามเฮาทุกข์เขาว่าคนขี้ข้านบ้านเพิ่นกะนินทายามเฮามี หมู่ฝูงก็เป็นปุ่มตกขุมจนบ่มีเพื่อนเหมือนหนีขยี้ทรงเหมือนคำโค้งท่านว่าไว้ฟังสิได้อ่านดู ยามจนมีแต่คนเว้าใส่ ยามได้ขอแน่ครูบา ยามรวยมีแต่คนถามหา ยามรวยมีแต่คนถามหายามเมื่อเราจนมาบ่มาก็เมินมองมีเงินนี่เขานับเป็นน้อง มีทองนะเขาถือเป็นพี่มีหนี้ไขกล้อเกียรติสั่งกุดถังอันสังคมรังเกียจตาบอดท่านบ่ให้ห่มเฮือนตาเบื่อนท่านบ่ให้ห่มบ้านอันนี้คำจาตานคำพังเพยเขาเยยทรงวัดตะวนมันคือกัดขอบดงสิวนเวียนเวียนเลี้ยว อยู่บ่เศร้า บุญบ้าน น้อง อันนี้ได้ยินบ่เพิ่นเว้าฝ่าลันปุงกำฝ่ายทั้งตะการบ่ทันนานวันที่สามระวังพ่อข้อนี้มีกระแสเสียงฝ่าวิสูกำลงโทษฝูงหมู่ถ้วยเทพไทยถึงฝ่าพากะบันมาบัดนี้ก็ขอบทุกทุกท่านอยากรวยฝ่ายทั้งลัดเอาแล่เล็กฝังไฮโล สิหลอกกินคนใบเทผ้าบันดลให้เป็นกระแสฝ่าลันนั่นผลกำน้ำทันพากันตายหลงงองสิไปห้องจังได้ โอ้ยน้อง นี่ผมขอบอกไว้น้องผีไทยอีสานขั้นอยากรวยอย่าอยากรวยทั้งรัฐแต่คอยหอมท่อมสู่นักต้องเอาเบาทุนบางอย่าเห็นทางเส้นมันง่ายส่วนคมตายมันบ่ได้เรียกสั้นสูงกามนี่ต่ำขาวยิ่งใส่สาวควรจำไว้คือดวงมาลัยเจ้าผู้ผัวดอกลำจงรักษาศีลธรรม เอามโนขอยึดไว้ฟังแน่นต่อใจมาบัดนี้ทำผลดีทำดีคือดวงไม้สิมาลาดวงดอกเขาคนทำต่อไว้ ภายซอย เจ้าเมื่อหลัง โอ้ ยบุญสิคำ แม่นสู่โคน เอ้ย